เฮ้ยตะกร้อเกมเท่าไหร่ เกม8ได้ไหม
มาดูคู่นี้ครับช่วงกลางเกมครับชอปัญญาครับปะทะคอกควายครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น น้องอาร์มนะครับ ตัวทำชื่อน้องจินะครับฝั่งโน้นเป็นหนึ่งคอกควายครับ จับคู่กับหลงครับตัวยกคู่ใจครับ อาร์ม ยกสายไปครับ เอาแล้วครับแต้มตอนนี้6-6ครับตะกร้อเกม10แต้มครับคู่นี้ครับ ตะกร้อมันอีกหนึ่งคู่ครับสนามสัมภวุฒิครับเราอยู่กับเพจตะกร้อโนเนมครับ วันอาทิตย์พบกันครับ สนาม ที่เดิมครับ กับเพจตะกร้อโนเนมครับโอ้ต้องอาร์มรับชิวมากครับ โอ้โหเตะพลิกเน็ตไปครับเตะสูงมากครับ ขายาวครับหุ่นดีครับ แต้ม6-6ครับ โยงไปครับหนึ่งเปิดหัวครับหลงโหลยเข้ามาล้นแล้วเอาไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้โห เตะฝังเลยครับ ขึ้นนำอีกรอบครับชอปัญญาแต้ม7-6อามโยงไปอีกครับหนึ่งเปิดหัว หลงโหลยเข้ามาโอ้โห ไม่ชัดเจนนะครับวันนี้ลูกทำของหนึ่งคอกควายครับ8-6ครับ เสิร์ฟเล่นเองครับหนึ่งคอกควาย เปลี่ยนส่งครับเกมเสิร์ฟของหนึ่งคอกควาย6-8จี้มาที่น้องจีครับ อาร์มยกไปห่างหน่อยครับ
ข้ามฟรีดิ ข้ามฟรี
ตะกร้อดีนะครับ
มันหนักไป โอ้ยมีแต่เวทขนาดวันนั้นนายฟุกยังชนะผมเลย นายฟุกชนะวันนั้น ไอ้หนุ่ย
8-6ครับ โยงไปเหมือนเดิมครับ หลงโรยเข้ามาครับหนึ่ง โอ้โหจัดระเบียบร่างกายไม่พร้อมนะครับ เอาแล้วครับอีกแต้มเดียวครับ แล้วก็เกม10ครับ 9-6ครับ โรยหลังไปอีกเหมือนเดิมครับเปิดหัว น้องหลงยกมายังล็อกไว้ได้ครับ6-9ครับ จี้มาครับน้องอาร์ม โรยเข้าไปครับ โอ้โหเตะครับ เตะอยู่กลางคอร์ดครับ เอาครับ match point ครั้งที่3 9-6
ได้น้ำผู้อื่นหลายด้วยเนี่ย
หลงจี้ขวางหลงแต่ครับโอ้โหตะก้อเกมครับ ชอปัญญาครับชนะไปครับ10-6แต้มครับ